Slate สัญญาหน้าเสาธงซีนแปดสิบ cut สอง take หนึ่ง
ตัวการสำคัญบักลูกผู้ใหญ่บ้าน วันลบภูพนามาบักภูพนาขึ้นมา ทั้งสี่คนนี้ ได้ไปขโมยกินป่าคอนเขา สิบครั้ง มึงจะจื้อบ่
อย่าบอกดีค่ะคุณยายหนูหูอยู่ค่ะเป็นหยังซุมนี้คือเป็นลักปลา
มึงอย่าบอกก็สั่นมึงให้ อยากปากแตกเดี๋ยวมึงอ่ะ ว้า นี่แหละเสือเพ่นขนาดแท้สวยงามมาก
ก็ตามครู กระผมเด็กชายวันลบภูพนา
กับผมเด็กชายวันลบภูพนา
ขอให้สัญญากับทุกคน
ขอให้สัญญากับทุกคน
ต่อหน้าเสาธงอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ว่า
ต่อหน้าเสาธงอัน
ก็แห้งก็แห้งต่อหน้าเสาธงอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ว่า
ต่อหน้าเสาธงอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ว่า
ต่อจากนี้ไป
ต่อจากนี้ไป
กระผม
กับผม
จะไม่รังแกหรือกลั่นแกล้ง
จะไม่รังแกหรือกลั่นแกล้ง
เด็กหญิงเบญจวรรณสิริอุดอีกต่อไป
เด็กหญิงอีเหี่ยวอีกต่อไป
เรียนหนังสือบ่ได้มาตีกันบ่ได้มาตีกัน ผู้ตีมวนบ่ผู้ตีมวนบ่มันจะปกติกันอีกบ่หือ เอาอีกบ่ ฮะ อีกไหมแต่ละคน เฮ้ยเซียว มึงเอายามองท่าดากให้บักขี้ดื้อไปล่ะ
สิท้ายมันตัวเป็นพ่อมันก็ต้องฮักลูกเปลี่ยนคือถามจังซี่ล่ะ
จักแล้ว เห็นมันลักพากันไปท่ายามองอยู่หลังโรงเรียน
ตีมันแห้งบ่ล่ะ
ตีให้จื้อให้จำผลแล้ว หมูเลียนแตกทืดๆมันหลับเสยเลย
เดี๋ยวกูว่ากูจะเข้าอำเภออยู่ ไปซื้อไก่น้อยมาเลี้ยงไว้หลายๆตัว
กูว่าลูกไส้มึงนี่ได้ไก่จ้างออกคักๆเคย
ได้วะ มาสิแม่
ที่สุด สัญญาจะคิดถึงกัน ต่อเติมฝันมั่นคงเสมอ สัญญาจะคิดถึงเธอ ห่วงใยเสมอตราบสิ้นลมหายใจ
โอ้ชัดเลยลูกพี่ อันลูกพี่เขาถามมาหนึ่งไง โจมากี่ฮิโร่เตะ มึงมักมันติปากกะเปแลกะแลเตี้ยกะเตี้ยขี้ควายเป็นเขือบอยู่หัวก็มีแต่เหาปากกะเหม็นเฮ้ยแม้แต่โอมหมาตายมาสิบตัวหุ่น หรือมึงเสียวเห็นเนี้ย
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล
คือกันคนหลายคนมาอยู่ร่วมกันให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อวิธีได้ความพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากัน ตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำเฮ็ดดนตรีกันสิสำเร็จผลได้หมด
โอเคพร้อม
สัญญาหน้าเสาธงซีนยามอง
slate
cut สุดท้าย take หนึ่ง
โมแมน ซีจะมองอันนี้ master ดินี่โมสุดท้ายดิ คันสุดท้ายว่างัน
เอาเลยต่อ
อ่ะ อ่ะ
สัญญาหน้าเสาธงซีนยามอง cut master cut หนึ่ง
take หนึ่งโอ้ย
take หนึ่ง
เบอร์แล้วกูว่า ทีมเขาเบอร์แล้วอ่ะพร้อมนะ action ยมดัก ท่า
หมาสิแม่มึง